สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันนี้นะคะ วันที่ สิบแปด มกราคม หกสิบสี่ ค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงค่ะ ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคม หกสิบสี่ ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดพะเยา อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดเชียงราย อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดนะคะ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ ต่ำสุดนะคะ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และจังหวัดสุดท้ายของภาคเหนือในวันนี้นะคะ จังหวัดพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศหนาวกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดเลย อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดนครพนม ต่ำสุดนะคะ เก้า องศาเซลเซียส และสูงสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ ต่ำสุดนะคะ สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุด สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ และจังหวัดสุดท้ายนะคะ มหาสารคามค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียส และสูงสุด ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ก็อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ที่จังหวัดชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส จังหวัดนครนายก อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดนะคะ สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดสระแก้ว อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนะคะ มีฝนตกเป็นละอองละอองค่ะ ตอน เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ปริมาณฝนตอน เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ มีลมแรงสลับลมปานกลางนะคะ ปริมาณฝนตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส มีฝนตกตอน เก้าโมงถึงบ่ายโมงค่ะ ปริมาณฝนตอน เก้าโมงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะคะ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมปานกลาง อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบ องศาเซลเซียส และตอนเย็นค่ะ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ไม่มีฝนค่ะ แต่พรุ่งนี้มีฝนนะจ๊ะ ที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ สลับกับฟ้าครึ้มค่ะ มีลมโชยนะ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และตอนเย็นค่ะ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้และพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปของนุ้ยและฟังคลิปของนุ้ยจนจบค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย